สวัสดีครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่วัดท่าไม้นะฮะสมุทรสาครนะครับ อ่า เดี๋ยวจะลองเดินดูข้างในนะครับ ว่าว่า ว่ามีอะไรบ้างนะฮะ ผมมาก็ยังเคยเดินไม่ทั่วเลย แต่เดี๋ยวว่าจะลองเดินให้ทั่วๆวันนี้หน่อย เรามาดูนะครับ ไถ่โคกระบือ นี่ถ่ายโคนะครับ รูปปั้นช้าง ตรงนี้น่าจะเป็นพระอุโบสถนะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันนะ นี่อยู่บริเวณลานข้างใน สวยนะฮะที่นี่สวย สวยนะครับ ท่านพ่อ ท้าวมหาพรหมชินบัญชร ข้างในวัดก็ต้นไม้เยอะนะฮะ ต้นไม้เยอะ ไม่รู้ผมจะเดินทั่วไหมนะวันนี้ <laughs> กว้างมากเลยฮะ อาจจะเดินไม่ทั่วนะฮะ เดี๋ยวไปดูข้างในนะฮะ สวยมากเลย สวยมากเลยครับ สวยมากมาก โบสถ์ที่นี่สวยมากนะฮะ
นี่สวยมากเลยทุกคน
ใช่
วัดท่าไม้นะทุกคน
สวยไหมครับอเดล
สวยมาก
เดี๋ยวนะครับพ่อให้ ที่นี่สวยมาก
นี่คือที่นี่สวยมากทุกคน
เราเราดูโบสถ์รอบๆสวยไหม
ฉันจะกินปะป๊าฉันกินปะป๊าแล้วนะอ้าว
โบสถ์สวยนะฮะ อืม
อร่อย
โบสถ์สวยมากนะ
นี่ทุกคนมาดูพระกันทุกคนตามเรามา เคิร์นนี่ สวยมาก นี่ จะเป็นนี่คือที่วัดท่าไม้ นี่ นี่
ด้านล่างของโบสถ์นะฮะ ที่อยู่ด้านล่างของโบสถ์ กว้างมากฮะเดินจริง เพราะผมเดินทอดเดินจริงๆต้องเดินใช้เวลาเดินหน่อย กว้างมาก สวยไหมเดล สวยเนาะ กว้างด้วย อืม อืม สวยไหมฮะ สวยเลย สวย
อ๋อขอเห็น หนึ่งเดียว
อันนี้จะเป็นเป็นด้านในนะฮะ ถ้าเลยจากโบสถ์ใหญ่เข้ามาแล้วก็จะเจอเจอเจอเป็นโบสถ์เล็กๆข้างในอีกชั้นหนึ่งนะฮะ ก่อนถึงลานพญานาคนะฮะจะมี
ทุกคนมันมีไม้อยู่ตรงนี้เอาไปตีเสร็จ
อันนี้ นิ้วกอง นะครับ อันนี้ก่อนถึงลานพญานาคนะฮะก่อนถึงตรงที่ให้อาหารปลา จะมี จะเป็นเหมือนโบสถ์อะโบสถ์เล็กๆอีกหลังหนึ่งนะฮะ โบสถ์มีหลายหลังนะฮะ โอ้โห สวยมากเลยครับ
ข้างในด้วย
โอ้โหข้างใน มีโบสถ์จะมีเป็นเหมือนเป็นเหมือนถ้ำนะฮะ แต่อย่างที่บอกนะที่นี่โบสถ์โบสถ์เยอะนะฮะโบสถ์ มีโบสถ์ใหญ่แล้วก็เป็นโบสถ์โบสถ์เล็กๆอีกหลายๆโบสถ์ ต้องก็มีเวลาเดิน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 ให้ทั่วเลย
มาโผล่ตรงนี้กัน
โอ้โหนี่เป็นโบสถ์พระราหูนะฮะ สวยมากนะ
ในจุดของเราที่มีคนของนี้ นะ
ตีเลย
ยัง
ตีเก้าครั้ง
จากนี้ค่ะทุกคนมานี่ยังมีอีกแล้วหนู ทุกคนมีอีกนะทุกคนนี่ทุกคนทุกคน นี่ ที่บอกนะให้ทุกคน
อันนี้ อันนี้เป็นโบสถ์พระราหูนะ เดี๋ยวนะ มีถ้ำถ้ำ อืม มีถ้ำด้วยนะฮะ ถ้ำน้ำตกสวยเลย ที่นี่กว้างนะฮะ ถ้าเดินใช้เวลาเดินหน่อยก็จะเดินทั่ว ถ้ามีเวลาน้อยอาจจะเดินไม่ทั่วนะฮะ เพราะที่นี่ใหญ่แล้วก็กว้างสวย ผมว่าวันนี้ผมเดินไม่ทั่วแล้วนะ เพราะกว้างมากเลย กว้างมาก อืมแม่น้ำ สรุปวันนี้ผมเดินไม่ทั่วนะครับ ยังมีอีกหลายจุดเลยที่ผมยังไม่ได้เดินไปดูเลย ให้อาหารปลานะฮะ